โอเคครับผมตอนนี้กลับมาอยู่ในช่อง Talin กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ในเกม Ranger นะครับกับซีรีส์ผ่านหอผมนะ ก็หลังจากที่ติดมาหลายวันนะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนผ่านหอชั้นหนึ่งร้อยสามสิบนะไม่ใช่สอนสิก็เป็นแชร์เทคนิคเหมือนเดิมนะครับ ที่ในวันนี้นะครับเป็นผมแนะนำว่าเป็นสายอะไรก็ได้นะครับขอแค่ จะเป็นมีตัวที่มีอัปเกรดธาตุนะแล้วก็ตัวแปะ debuff นะครับว่ารอบนี้บอสเป็นธาตุแสงนะครับสายไหวพริบนะ ถ้าเป็นไปได้นะครับหาพวกเฟรุนหาพวกชากะนะครับเพราะธาตุแสงมันจะแพ้ตัวพวกนี้นะ ชากะมันสามารถทำให้ศัตรูไร้ธาตุได้นะครับก็ถ้ามีก็ดีนะครับไม่มีไม่เป็นไรนะ ตัวยืนก็หาตัวอะไรก็ได้ครับที่ยืนดีๆสำหรับทุกคนนะผมเอาเป็นตัวนี้นะจริงๆเราจะใช้ตัวยืนเป็นธาตุปกติก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะได้ไม่โดน อ่ามันตบจนตายนะเดี๋ยวผมหาตัวยืนปกติกัน อ่าโอลิเวอร์ไม่ไม่ไม่อ่าโอลิเวอร์แหละ ก็ มันก็เป็นสายอันนี้นะก็เอาตัวติดแปะ debuff มาเยอะๆนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะบอสค่อนข้างที่จะตีแรงนะเพราะว่า skill หนึ่งมัน อ่าลบสถานะอ่าลบลบอมตะนะครับทำให้มันตีทะลุเกราะนะเป็นไปได้ก็หาตัวที่มี damage แรงๆมาเลยนะ หรือไม่ถ้าเป็นไม่ได้อีกก็ อัพหมดทีมมาผิดอ๋อช่างมันเถอะ น่าจะได้อยู่ ถ้าตีไม่เข้าแปลว่าผมเอาทีมทีมมาผิดจริงๆใช่ทีมมาผิดจริงๆแล้วก็ด่านนี้ก็มันก็ nerf ธาตุมืดนะครับก็เอาตัวพวกยืนธาตุมืดมาไม่ได้นะ ใช้เป็นตัวยืนธาตุปกติไปเลยนะครับอ่ะทีมนี้ หาตัวที่มีอัปเกรดธาตุนะครับว่าถ้ามีอัปเกรดธาตุเราจะง่ายขึ้นนะแล้วก็หาตัวแปะ debuff มานะครับ สังเกตที่บอสนะว่าบอสมันตีทะลุเกราะนะครับ เห็นไหมมีโล่ไปก็เท่านั้นนะครับหาตัวที่เป็นโล่มนุษย์มากกว่านะพวกตัวที่เป็นปล่อยมาเร็วๆนะครับเอามาตีเร็วๆนะ อ่ะตีเข้าอยู่นะครับถ้ามีตัวถ้ามีบัตเต้ตีแปะ debuff บนหัวนะครับก็จะทำให้ง่ายขึ้นนะ พวกบัตเต้ก็หาได้จากตู้นะครับอ่าไม่ใช่แค่บัตเต้นะครับตัวอื่นก็มีนะเห็นไหมตีเข้าอยู่ ก็หาพวกพิโก้พวกอะไรก็ได้นะครับที่เน้นตีระยะไกลนะเพราะถ้าตีใกล้ๆมันค่อนข้างที่จะสู้ไม่ได้นะครับ บอสมันตีลึกนะครับเห็นไหม ก็เดี๋ยวผมไปหาเปลี่ยนตัวละครครับ ผมจะเอาไอ้พิโก้ออกแล้วก็เอาเป็นโล่มนุษย์มาเพิ่มนะครับ เป็นไม่ได้แนะนำให้มีแนะนำให้มีจริงๆนะครับก็พวกตัว อัปเกรดธาตุนะครับที่ต้องมีนะ must have นะ อ่ะเดี๋ยว ให้รอนสี่ดาวผมไปไหนเนี่ยอ่านี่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 สกอตสิไม่ใช่รอน ใช้ได้เหมือนกันนะครับหาหลบร้อยตันลอยมารับรองเล่นได้นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะปล่อยมาเร็วนะ เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ปล่อยปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ปล่อยสกอตมาเยอะนะครับ เพราะไอ้สกอตมันเป็นโล่มนุษย์ได้ดีนะมันเดินมาตายง่ายๆใช่ไหมบอสมันตีเป็นเป้าหมายเดียวนะ แต่ถ้ายืนใกล้กันนะมันจะตีเป็นหลายเป้าหมายครับดังนั้นก็ระวังไว้นะ เราต้องปล่อยสกอตออกมาเยอะๆนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นสกอตก็ได้นะขอแค่เป็นตัวที่เป็นแบบสี่ห้าดาวนะครับที่เป็นปล่อยที่มี ที่มีเกียร์ปล่อยแล้วก็ปล่อยอ่าเกียร์ปล่อยแล้วก็ใส่หลบร้อยต้านลอยนะครับเห็นไหมมันจะยืนได้เห็นไหม แต่ถ้าหมดอมตะแล้วเรามันก็จะตายนะครับดังนั้นก็ ระวังไว้ด้วยนะ เห็นไหมเห็นไหมให้สกอตมันยืนไหวนะครับ โอ้ตายละ แต่ขอแค่มายืนก็พอนะ skill หนึ่งของบอสนะครับเป็นโจมตี สองพันเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ทำให้ทีมเรากระเด็นถอยหลังนะครับ แล้วก็ skill สองมันจะข้ามนะเป็นเห็นไหมเป็นมือนะครับเป็นข้ามหลังนะครับ ก็ตรงนี้ก็ระวังมาด้วยนะเพราะถ้ามันข้ามหลังแล้วมันจะโดนนะครับ มันถ้าทำให้ ฝั่งเราโดน stun นะอ่าเห็นไหมตายละ ง่ายๆนะครับด่านนี้ เพราะว่าบอสมันเป็นธาตุแสงนะครับตัวที่เป็นธาตุพิเศษส่วนใหญ่จะแพ้จะชนะง่ายนะครับ แล้วก็แนะนำว่า หาทีมที่มีอัปเกรดธาตุนะครับ อ่าเหมือนที่ผมเคยพูดไปนะครับ หาตัวที่เป็นแท้งที่เป็นอ่าตัวสี่ห้าดาวได้นะครับหรือไม่ก็สามดาวนะใส่เกียร์ อ่ะผมจะมาบอกวิธีการใส่เกียร์กันเนาะ ไอ้พวกรอยพวกนี้ก็ใส่เกียร์ประมาณนี้นะครับหาช่องหาช่องกลางถ้าไม่มีดีๆตรงนี้ก็หาอ่า อะไรก็ได้นะผมใส่อันนี้นะครับ เห็นไหมก็แค่เป็นหลบร้อยนะครับ แค่นี้บอสก็ตีไม่เข้านะ อ่าอีกรอบแล้วกัน หอผมก็ยังไม่ได้ไต่นะผม เอามัวแต่ทำคลิปนะก็เลยไม่ได้ไต่หอตัวเองเท่าไหร่ แต่ได้อยู่ ทำแบบเดิมนะครับโอ้โหทีมนี้พีร้อยมาเลยไม่เป็นไรไปอยู่ พยายามปล่อยสกอตให้ได้เยอะที่สุดนะแล้วมันจะยืนให้เราได้นะครับเห็นไหม เห็นไหมมันบอสมันข้ามหลังนะครับตรงนี้ก็ระวังไว้ด้วยเด้อ อ่าบอสมาตั้งล่างนะครับ บอสมันตีข้ามหลังนะครับก็ปล่อยพวกสกอตไปนะเห็นไหมมันยืนไหวนะครับ ตรงนี้ถ้าหากไม่มีสกอตก็ใช้พวกรอนพวกนี้ก็ได้นะมันหาได้จากตู้เหมือนกันนะครับพยายามอัพให้เต็มนะอ่าทำให้เป็นแบบ ไฮแม็กนะครับ จะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นเยอะนะพวกรอนเนี่ยมีประโยชน์มากนะครับในหอนะ มันเอาไปเล่นได้หลายด่านนะครับอุ้ยมันเอารอนผมไปแล้ว ไม่เป็นไรนะครับรอนไม่อยู่ทีมฝั่งตรงข้ามก็จะง่ายนะ เห็นไหมมันยืนไหวนะครับไอ้รอนอะ ติดแค่ตรงเดียวนะครับบอสมันตีข้ามหลังนะก็ตรงนี้ก็เอาไปยื้อให้บอสยืนอยู่ไกลจากเรามากสุดเท่าที่ทำได้นะ ผมปล่อยผิดเลน แต่ได้อยู่มา เราดูนะครับว่าบอสจะไปเลนไหนนะอ่ะถ้าบอสไปเลนบนก็ปล่อยไปเลนบนนะครับพยายามดูเลนอื่นเนี่ยนะพยายามห้ามให้ อ่าทีมเราตายหมดนะครับไม่งั้นเป็นแพ้นะ ตรงนี้ก็ปล่อยให้รอนมายืนให้ก่อนนะ ถ้าเราโดนอ่า เป็นกระจุกกระจุกกว่านี้เรามีโอกาสแพ้สูงนะครับเพราะว่าบอสมันตีทะลุนะอุ้ยลืมดูเลนล่าง ถ้ามีชากะมันจะเล่นง่ายกว่านี้ผมเดี๋ยวผมพยายามดันไอดีรองขึ้นไปสูงๆก่อนนะตอนนี้ไอดีรองผมอยู่ชั้นร้อยยี่สิบเองนะผมก็เลยไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ อ่ายิ่งเดือนนี้มันแจกไอเกียร์อัปเกรดธาตุสีนะก็อย่าลืมไปแลกกันนะครับเอามาไต่หอได้ดีเลยนะยิ่งเป็นหอบอสเนี่ยจะชนะง่ายนะครับเพราะว่ามอนมันจะแพ้อัปเกรดธาตุนะครับแต่เมื่อเราตีทีเดียวตายได้เลยนะ เริ่มดูเลนกลาง ก็แพ้เอา เห็นไหมรอนมันยืนไหวนะครับสก็อตสิไอ้ผมติดเรียกรอนมันมีตัวที่เป็นกวางตัวหนึ่งที่เป็นสี่ดาวนะครับผมก็ใช้นะ อ้าวแพ้ลืมดู ตอนนี้ก็ค่อยๆเล่นนะครับไม่ต้องรีบนะ หาตัวที่มีแปะ debuff นะครับเอามานะจะทำให้เราชนะง่ายนะครับ ยิ่งมีตัวแปะ debuff กับตัวอัปเกรดธาตุจะง่ายกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ชากะก็ใช้ในด่านนี้ดีนะแล้วก็เฟรุนนะ เฟรุนฟิเลนเลมพวกเนี้ยหาอัปเกรดธาตุง่ายนะครับเพราะเดือนนี้มันแจกอัปเกรดธาตุนะผมใช้ม็อบเพราะว่าผมมีเกียร์ฟรีที่เป็นอัปเกรดธาตุตั้งนานแล้วนะผมก็เลยมาใช้อู้เห็นไหม พอโดนแปะ debuff แล้วยิงอัปเกรดธาตุใส่ก็ครึ่งก็หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะเกือบครึ่งหลอดนะครับ เนี่ยพอมันแปะโดนก็จะทำให้เรายิงโดนนะเห็นไหม ถ้ามีตัวผลักกระเด็นอย่างไอ้พวก อะไรอ่ะมันชื่ออะไรอ่ะที่เป็นจาก collabo เกิดชาติที่พี่ต้องเทพอ่ะเอออันตอนนั้นก็ดีนะครับเอามาเล่นกับบอสได้ดีนะเพราะมันผลักบอสได้นะ เรียนบนมาอะไรนี่ทำไม มันไม่ตายโอเคตายละ เห็นไหมไอตัวรอนมันยืนได้นะเห็นไหมครับตรงเลนกลางอ่ะบอรอนมันสก็อตอ่ะเรียกผมว่าเรียกว่าตัวกิกกี้ก็ได้อ่ะตัวกิกกี้เรามายืนไหวนะครับเห็นไหม ว่ามันมี buff โล่นะครับแล้วก็เดินไปรับตีนเห็นไหม เห็นไหมมันยืนไหวนะครับเอามายืนให้ได้นะในด่านนี้นะ ในหอนะครับแต่ด่านด่านยากเล่นไม่ได้นะครับเพราะว่ามันมาตีปกติมากกว่า skill นะครับ พวกรอนอ่าเรียบร้อยชนะนะ ก็หลักก็มีประมาณนี้นะครับในการผ่านนะ ส่วนด่านอื่นนั้น ส่วนด่านไอ้เขียวๆนี่ผมยังหาวิธีผ่านของตัวเองไม่ได้นะครับไอ้ด่านเขียวๆเนี่ย ผมเกลียดด่านนี้มากนะอันนี้ต้องใช้ตัวบินหลายรอบมากนะครับถึงจะผ่านได้เนี่ย แล้วก็เข้ามาเก็บทีหลังนะครับ ก็คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่โคลโบหน้านะครับ